กราบสวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายงานหนุนใจยามเช้าของคริสตจักรแม่สาย เช้าวันใหม่นี้ให้เราร่วมใจกันขอบคุณพระเจ้าก่อนที่เรารับฟังพระวจนะของพระองค์ดีไหมคะ ข้าแด่พระบิดาเจ้า ด้วยใจที่โมทนาพระคุณของพระเจ้า ด้วยใจที่กระตือรือร้อนที่จะรับฟังถ้อยคำของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะดลใจข้าพเจ้าทั้งหลายให้เข้าใจพระวจนะของพระองค์และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยขอขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน นะพี่น้องคะ ชีวิตของเรามีความต้องการหลายๆด้านใช่ไหมคะ อย่างเช่น ด้านร่างกายใครๆก็อยากมีสุขภาพที่ดีอยากมี อยากปราศจาก เจ็บไข้ได้ป่วยใช่ไหมคะ แล้วเรามีความต้องการในด้านความรู้สึกด้วย เรา ปรารถนาที่จะมีความสุข มีความชื่นชมยินดี และ รู้สึกว่า ถูกคนอื่นรัก และรักคนอื่นใช่ไหมคะ เราก็มีความต้องการ ในด้าน สังคม ใครๆก็อยากอยู่ในสังคมที่มีความ รักซึ่งกันและกัน มีความช่วยเหลือกันและกันใช่ไหมคะ แล้วเรา ยังมีความต้องการในชีวิตฝ่ายวิญญาณด้วย เราบางครั้งรู้สึกไม่ปลอดภัย เรามีบางอย่างที่ล่วงหน้าเราไม่รู้จัก เรากลัว แล้ว เราต้องการที่จะมี พระเจ้าคนหนึ่งที่สามารถที่จะ คุ้มครองชีวิตของเรา เราแสวงหาความสัมพันธ์กับพระเจ้า แต่ไม่รู้ว่าพระเจ้าองค์ไหนจะเป็นพระเจ้าที่แท้จริง เป็นพระเจ้าองค์เดียว และเที่ยงแท้ในโลกนี้นะพี่น้องคะนี่เป็นความต้องการ หลายๆด้านของเรา แล้ว ท่ามกลาง ความต้องการหลายๆด้านนี้หอมคิดว่าสิ่งที่ พี่น้องทั้งหลาย สัมผัสได้ง่ายที่สุดก็คือความต้องการในร่างกายใช่ไหมคะ ก็เลยพระเยซูนะก็ ฉวยโอกาส หนึ่งที่พระเยซูนะไป นำฝูงชน มา ใคร่ครวญถึงความต้องการของชีวิต ในยอห์นบทที่ 6 ที่นั่นพระเยซู ได้ ทำการอัศจรรย์ที่เลี้ยงคน 5,000 คนด้วย ขนมปัง 5 ก้อนและปลา2ตัว หลังจากที่ ทำการอัศจรรย์แล้ว ฝูงชนกับพระเจ้ากับพระเยซูก็แยกย้ายไปแต่ฝูงชนไม่ยอมติดตามพระเยซูไป ทุกที่ แล้วจน สุดท้ายพระเยซูก็ไป บอกกับพวกเขา เจตนาที่แท้จริงของฝูงชนที่ติดตามพระเยซูไม่ใช่เพื่อ เห็น อยากเห็นความอัศจรรย์ที่พระเยซูทรงทำแต่สิ่งที่พวกเขาแสวงหาก็คือขอให้มีอาหารกิน การที่ หิว การที่กระหายน้ำ เป็นความต้องการพื้นฐานของชีวิตของเรา แล้วพระเยซูก็เอาสิ่งนี้ เหตุการณ์ที่ทรงเลี้ยงคน 5,000 คนนั้นเหตุการณ์ที่ฝูงชนกำลังแสวงหาอาหารนั้นไป ชี้ให้ ฝูงชนเห็นว่าชีวิตของเรานะเราต้องคิด มากกว่านี้ ไม่เพียงแต่ ความพึงพอใจในร่างกายเท่านั้น เรายัง ต้องตระหนักถึงความต้องการของเรา ทุกๆด้าน อะไรจะเป็น สิ่งที่สามารถทำให้ความต้องการทุกๆด้านของเราได้รับความพึงพอใจ ได้รับความอิ่มหนำ นะพี่น้องคะ ก็เลยพระเยซูในยอห์นบทที่6ข้อที่35ก็บอกตรงๆเลยกับฝูงชน พระเยซูบอกว่าเราเป็นอาหารแห่งชีวิต แล้วคนที่มาหาเราจะไม่หิวและคนที่วางใจในเราก็จะไม่ กระหายอีกเลย พระเยซูบอกว่าทำไมเราต้องแสวงหาสิ่งที่อยู่ชั่วคราวเท่านั้น เราได้อิ่มมื้อนี้แล้วอีกหลายชั่วโมงเราก็อิ่มเราก็หิวอีกใช่ไหมคะ เราดื่มน้ำไปแล้วแล้วอีกไม่นานเราก็กระหายน้ำอีก ก็เลยเราจึงต้องแสวงหาสิ่งที่อาหารที่กินแล้วจะไม่หิว น้ำที่ดื่มแล้วจะไม่กระหายอีกเลย แล้ว เราจะได้มีอาหาร ที่กิน แล้วจะอิ่มตลอดแล้วก็ น้ำที่ดื่มแล้วจะไม่กระหายอีกนั้นมาจากไหน พระเยซูบอกว่าเราเป็นอาหารแห่งชีวิต นี่หมายความว่าอยากได้หรอ อยากได้อาหาร ที่กินแล้วไม่หิว แล้วก็จะไม่กระหายอีก ได้ค่ะ มาหาเราเลย นี่เป็นคำเรียกร้องของพระเยซูต่อคนที่แสวงหาความพึงพอใจในชีวิตของตนเอง พี่น้องคะ จริงๆแล้ว เพราะว่าอาหารความต้องการอาหารเป็นสิ่งที่ พื้นฐานความต้องการของเรา พระเยซูจึงเอาเรื่องนี้มาเชิญชวนเราไปคิดถึง ไปไตร่ตรองไปใคร่ครวญถึงอะไรเป็นสิ่งที่ถาวร ความต้องการของเรา ที่อยู่ลึกๆอยู่ในเรานั้นก็คือเราต้องการ พระเจ้าองค์หนึ่ง ที่ สามารถที่จะคุ้มครองเรา ที่รักเรา แล้วสามารถที่จะปกป้องเรา เป็นผู้เลี้ยงของเรา เป็นคนที่เข้าใจความรู้สึกของเป็นผู้ที่เข้าใจความรู้สึกของเรา พี่น้องคะ ทุกอย่างนี้เมื่อเรามาหา อาหารแห่งชีวิต ได้รู้จักพระเยซูคริสต์เจ้า เราไม่เพียงแต่ มี การเลี้ยงดูที่มาจากพระเจ้า พระเจ้าจะ เลี้ยงดูเราด้วยอาหาร จริง และด้วยอาหารฝ่ายวิญญาณ นั่นก็คือพระวจนะของพระเจ้า แล้วพี่น้องคะ พระเยซูรักเรา จนยอมที่จะเสียสละชีวิตของ พระชนของชีวิตของพระองค์เอง และเพื่อที่จะไถ่บาปของเรา ไม่มีความรักไหนที่ยิ่งใหญ่กว่าความรัก ที่พระเจ้ารักคนบาป พี่น้องคะ เมื่อเราคืนรับ ความรอดที่มาจากพระเยซูแล้ว เราจะสามารถคืนดีกับพระเจ้า เราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า และเราจึงจะสามารถที่จะรู้จักที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่อยู่ล้อมรอบเรา แล้ว เราเห็นว่า ในด้านร่างกายของเรา ในด้านความรู้สึกของเรา ในด้านสังคมของเรา ในด้านชีวิตฝ่ายวิญญาณของเรา ก็ได้รับความ พึงพอใจทุกด้าน ใครจะทำได้อะมีแต่พระเยซูคริสต์เจ้าทำได้เท่านั้น ดังนั้นพระเยซูจึงเชิญชวนฝูงชน ให้ฝูงชนอย่าดูที่ ปัจจุบัน อย่างเดียว อย่าดูที่สิ่งที่ชั่วคราวอย่างเดียว แต่จงให้ แสวงหาอาหารแห่งชีวิตที่ ทำให้เราสามารถได้รับการพึงพอใจในทุกด้าน พี่น้องคะ วันนี้ พระเยซูบอกว่าพระเยซูมานะ ไม่เพียงแต่ ที่จะ ให้เรามีชีวิตใหม่เท่านั้น ยังให้เรามีชีวิตอย่างครบบริบูรณ์ นี่พูดในยอห์นพระธรรมยอห์นบทที่10ข้อที่10แล้วพระเยซูบอกว่า พระบิดานะ เมื่อเราเชื่อพระเยซูพระบิดาก็จะประทาน พระบุตร พระเยซูคริสต์เจ้าให้กับเรา และเมื่อเราวางใจในพระบุตรนั้นเราจะมีชีวิตนิรันดร์และวันสุดท้ายนะ เราจะได้รับความฟื้นคืนชีพด้วย พี่น้องคะ พระเจ้านะมีพระพร นานาประการที่เตรียมไว้ให้กับเรา เรา ยอมที่จะมารับไหม ยอมที่จะรับคำเชิญของพระเยซูไหม มารับอาหารแห่งชีวิต คือให้เราต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องคะ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแด่พระบิดาเจ้า พระองค์เจ้าข้า พระองค์ทรงรักมนุษย์อย่างยิ่ง พระองค์จึงยอม เสียสละ ชีวิตของพระองค์เพื่อที่จะไถ่บาปของมนุษย์ และพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะให้ลูกสามารถสัมผัสถึงความรักของพระองค์ และยอมที่จะแสวงหา พระเจ้า และได้กินอาหารแห่งชีวิตอย่าง เต็มใจ และจะได้รับชีวิตนิรันดร์ที่จะมาจากพระผู้เป็นเจ้า และจะเป็นคนที่ ได้อิ่มพึงพอใจใน ชีวิตทุกด้าน และสิ่งที่สำคัญจะเป็นพยานให้กับคนอื่นว่า พระเจ้าเป็นอาหารแห่งชีวิต คนที่รับประทานแล้วก็จะมีส่วนในความพึงพอใจที่พระเจ้าทรงประทานให้กับมนุษย์ทุกคน พระองค์เจ้าข้าขอขอบคุณพระองค์ ขอพระเจ้าทรงนำ ขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะ สวัสดีค่ะ